ครับวันนี้ก็มา ชมเจ้าสายฟ้านะครับควายเผือกหน้าหล่อนะครับ พันธุกรรมนะครับเจ้าตัวเป็นลูกช้างอุดรนะครับ แม่สายไหมนะครับ แม่สายไหมเป็นสายเพชรอุดรนะครับส่วนช้างอุดรเป็นสายช้างอุทัย เป็น ง่ายๆก็เป็นเหลนดาวซีพีครับผมพันธุกรรม ควายยักษ์ควายใหญ่นะครับส่วนเพชรอุดรก็ ครั้งหนึ่งเคยเป็นควายในสนามประกวดที่ เข้าสนามแล้วไม่มีใครสามารถสู้ได้ครับผม เจ้าสายฟ้านะครับ ลักษณะนะครับ ก็ไม่ค่อย สูงมากเท่าไหร่นะครับก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับแต่ การเข้าสนามนะครับได้แชมป์ทั้งหมดเก้าสนามนะครับ ได้หนึ่งแกรนด์แชมป์นะครับ ได้แชมป์งาน กระบือแห่งชาตินะครับที่จังหวัดสกลนครรุ่นฟันเผือกฟันแท้สองคู่นะครับแล้วก็ได้แชมป์เทศกาลควายไทยจังหวัดอุทัยธานีรุ่นเผือกฟันแท้สองคู่ครับแล้วก็ได้แชมป์อีกมากมายนะครับทั้งชัยภูมิเชียงใหม่ราชบุรี ศรีสะเกษนะครับ หลายสนามครับ ที่เป็นจุดเด่นของเจ้าสายฟ้านะครับก็คือใบหน้านะครับ ต่อลำคอนะครับเป็นควายที่ มีความ อย่างที่บอกนะครับว่าเจ้าสายฟ้าได้ สมญานามว่าเป็นควายเผือกหน้าหล่อนะครับเนื่องจากว่าใบหน้าเขานะครับมีความเป็นตัวผู้สูงนะครับใบหน้าเปิดกว้างนะครับโหนก แล้วก็วงเขา กว้างครับเปิดกว้างตอเขาใหญ่ครับ แล้วก็มากันที่หน้าอกนะครับหน้าอก กว้างนะครับ หน้าอกกว้างนะครับแข้งขาใหญ่ครับ กลมนะครับเล็บกลเล็บกลมมนงามครับ เจ้าสายฟ้านะครับ จากด้านหน้านะครับถึงด้านท้ายเป็นควายที่มีลำตัวยาวนะครับกลมยาวนะครับ เลยทำให้ กรรมการบอกว่าเป็นควายที่มีความ smooth นะครับ กลม หล่อครับแล้วก็ ยาว นะครับ ด้านท้ายนะครับมีความกลมนะครับมี เป็นมะนาวตัดนะครับโคนหางใหญ่นะครับจับ ได้ สวยงามนะครับผม ท้ายใหญ่กล้ามเนื้อเยอะครับ โคนหางใหญ่ครับ แล้วก็ไข่ครับไข่ใหญ่ตรงใหญ่ ไข่ตรงใหญ่ครับ เหมาะกับการเป็นพ่อพันธุ์ครับ เพื่อนำไปพัฒนา ส่วนพัน ฝาก พี่น้องเกษตรกรนะครับคนรักควายทุกทุกคนนะครับ ให้ ถ้ามีตัวเลือกนะครับให้เจ้าสายฟ้านะครับเป็นตัวเลือกอีกตัวนึงตัวเลือกหนึ่งนะครับเนื่องจากเป็นเผือกสายต่างนะครับ ให้เกษตรกรนำไปพัฒนานะครับ สนใจ น้ำเชื้อนะครับจำหน่ายอยู่สิบห้าหลอด สามพัน บาทนะครับส่วนผสมจริงนะครับไปกับ รับประกันสามรอบสัตว์นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนฝากนะครับจับสัตว์เกษตรกรท่านใดจับสัตว์ไม่แม่นนะครับนำมาฝากนะครับเป็นแม่ลูก เรารับฝากอยู่วันละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับส่วนแม่เดี่ยวนะครับรับฝากหนึ่งอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับ สนใจติดต่อนะครับทางช่องทาง Facebook นะครับช่างเก่งควายไทยนะครับหรือจ๊อบเกิดอินครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ สอง ครับจ๊อบครับ
ทุกคนอันนี้ก็เป็นกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะที่ให้ควายกินกินแล้วโตใหญ่แห้งโปรตีนโปรตีนหลายเนาะจ้ะเนาะผู้ใดอ่ากินได้ทั้งงัวทั้งควายเด้อจ้ะเบิ่งน้องปูเป้สิให้เบิ่งผู้ใดอยากให้ควายอ้วนควายงามแล้วก็โตใหญ่ก็ต้องกินกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะเอาบักลากิน ทำนี่เขาบ่อิ่มเนาะพี่น้องก็ตักอีก นี่ค่ะ